สำหรับคนบันเทิงบางคนเนี่ยไม่ใช่แค่เจอวิกฤตที่ไม่มีงานอย่างเดียว
อืม
บางคนก็ติดเชื้อเองด้วยคุณผู้ชมครับคนบันเทิงคนล่าสุดเนี่ยหลายท่านน่าจะเห็นมีการให้กำลังใจกันผ่านโลกโซเชียลไปแล้วแหละประมาณหนึ่งนะครับก็คือนักร้องยุค
ค่ะ
90 ครับม.ธนภัทรหลายคนจะจดจำได้กับพี่มอร์มอร์กระจายเพลงในของเขาเพียงเธอหลับตาใช่ไหม
เพียงเธอหลับตาหาเพียงเธอหลับตาเพลงนี้ดังมาก
ดังมากหลายๆคนร้องได้ในยุคนั้นนะผมก็จำได้คุณผู้ชมครับล่าสุดเป็นข่าวขึ้นมานะเพราะว่าเราทราบข่าวมาว่าพี่มอเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 แล้วครอบครัวทั้งหมดเนี่ยติดหมดเลยฮะภรรยาลูกชายคุณพ่อคุณแม่ของฝั่งภรรยาก็ติดหมดเลยฮะ
ค่ะคือคุณผู้ชมต้องบอกเลยนะคะว่าวันบันเทิงเนี่ยติดต่อไปพูดคุยนะคะกับคุณพลอยค่ะเป็นภรรยาของพี่มอเนี่ยแหละคุณพลอยก็กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะคะเราติดต่อไปเพื่อที่จะอัปเดตอาการคือคุณพลอยเนี่ยยังสามารถสื่อสารได้นะคุณผู้ชมอาการดีขึ้นมากแล้วค่ะคุณพลอยบอกว่าเชื้อลงปอดกันทั้งบ้านนะเพราะรู้ตัวช้าไปหน่อยว่าติดโควิดค่ะแต่ที่หนักแล้วก็วิกฤตเนี่ยก็คือคุณแม่เนี่ยปอดแทบจะไม่เหลือเนื้อดีแล้วนะคะคืออาการทรงๆแต่คุณผู้ชมค่ะพี่มอเนี่ยแหละอาการเนี่ยค่อนข้างทรุดหนักค่าออกซิเจนต่ำไอเป็นเลือดแล้วก็ปอดเนี่ยทำงานเองไม่ได้ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นในภาพจะพอเดาได้เลยว่าอาการเนี่ยมันลงไปที่ปอดแล้วด้วยท่านอนเมื่อสักครู่นะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
หลังรักษาเข้ารักษาตั้งแต่กันยายนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมครับรวมระยะเวลาแล้วก็คือ13วันนะครับอาการของพี่มอเนี่ยตอนนี้ก็คือต้องบอกว่าดีขึ้นบ้างนั่นแหละนะครับร่างกายสามารถตอบสนองการรักษาได้แล้วแต่ก็ยังต้องรอดูอาการวันต่อวันนะฮะเราพูดคุยกับพี่พลอยภรรยาของพี่มอมาแล้วเรียบร้อยเธอว่ายังไงบ้างลองฟังดูครับ
คุณหมอก็บอกว่าดีขึ้นมาก แต่ก็ยังมีในเรื่องของปอดที่ยังไม่ฟื้นตัวเร็วขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าเร็วกว่ากำหนด แต่ว่าอาการเหนื่อยอะไรมันเป็นธรรมดาค่ะ เพราะว่าปอดมันต้องใช้เวลาฟื้นตัว ออกซิเจนมันยังค่อนข้างต่ำตอนแรกพี่หมอเขาก็กังวลในเรื่องของการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ๊ะเขาจะกลับมาร้องเพลงได้ไหมเพราะปอดคือสิ่งสำคัญเลย หมอบอกว่าไม่ต้องกังวล แต่แค่ต้องไปฟื้นฟู เพราะว่าเมื่อปอดเกิดการอักเสบแล้วติดเชื้อไปอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องมาออกกำลังกายใหม่ฟิตใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็อยู่ที่ตัวเขาด้วยอ่ะเบาใจมากเลยค่ะ แต่คือแค่เป็นห่วงเขาในเรื่องของแทรกซ้อน เพราะว่าคุณหมอบอกว่าไอ้ตัวยาที่รักษาโควิดพวกนี้มันจะทำให้เกิดลิ่มเลือดอุดตัน ตอนนี้ก็คือฉีดละลายลิ่มเลือดทุก3 ชั่วโมง แล้วก็พวกเขาเรียกอะไรอินซูลินน้ำตาลมันจะขึ้นไวกว่าปกติ ยังโชคดีที่แบบด้วยวัยเขาจริง ๆ คือหมอก็ถือว่าแข็งแรงมาก เพราะว่าเขาที่เขาเป็นหนักเพราะว่าเราปล่อยไว้นานค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีโรคประจำตัวอย่างอื่นเลยค่ะ
อืม
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ คือต้องบอกว่าด้านหลังนะคะ ที่เราเห็นคุณพลอยคือถ่ายคลิปอยู่เนี่ยก็คือพี่มอ
ครับ อ่าฮะ
ที่นอนรักษาอยู่ในห้องเดียวกันนั่นเองนะคะคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมค่ะในครอบครัวเนี่ยก็ยังมีลูกด้วย ในคลิปเราจะเห็นว่ามีเด็กน้อยโผล่หน้ามาด้วยนี่น้องคนนี้นะคะ
อืม นี่คนนี้คนนี้
ก็คือลูกของคุณพลอยแล้วก็พี่มอนั่นเองตอนนี้เริ่มร่าเริงได้แล้วก็คือวิ่งเล่นอะไรได้แล้ว คือตอนแรกเนี่ยเธอเล่าให้ฟังว่าลูกก็หนักเหมือนกันแต่ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วค่ะ
อ่าฮะ ครับ ก็คือมีตอนนี้ก็คือคุณพลอยลูกชายนะครับแล้วก็คุณพ่อตอนนี้โอเคแล้วอย่างคุณพ่อกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านได้แล้วนะครับเหลือคุณแม่กับพี่มอนี่แหละที่ตอนนี้ยังคงต้องเฝ้าดูอาการวันต่อวันอยู่นะครับพี่พลอยบอกว่ากำลังใจสำคัญที่สุดคุณผู้ชมฮะเขาก็มีบอกเหมือนกันนะแฟนๆบอกว่ายังไงเราลองเข้าไปฟังเพลงพี่มอในแพลตฟอร์มต่างๆไหมช่วยเพิ่มยอดวิวบางทีแล้วเนี่ยมันก็เป็นรายได้ได้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นการให้กำลังใจทางหนึ่งได้เหมือนกันคุณผู้ชมฮะอีก2สัปดาห์ฮะที่คาดว่าอาการจะดีขึ้นและทั้งพี่มอแล้วก็คุณแม่น่าจะออกจากโรงพยาบาลได้นะครับส่งกำลังใจให้รัวๆทั้งครอบครัวนี้แล้วก็ทุกๆคนจริงๆที่ชมเราอยู่ตอนนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ